อัปเดตก่อสร้างบ้านป้าอ้อมนะคะแหมถ่ายรูปส่งงานเจ้านายเลยนะ จะหนีกลับกันไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่หลังปีใหม่
โอ้แดดมันแรง วันนี้ก็วันสุดท้ายช่างจะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นพื้นขึ้นอะไรเอง นี่นะคะ ก่อสร้างบ้านป้านะ ช่างใหญ่กำลังฉีดน้ำ คือต่อข้างเนี่ยออกมา คงอีกนานเลย ก็ได้ห้องใหญ่อยู่ ไปทำอะไรกัน ไปทำบุญทำทานหรือว่าไป โอ้ถ่ายรอบเลยเหรอ
ต้องถ่ายที่ทำต้องถ่ายส่งหมด
อ๋อ ทุกวันเลยป่ะ ส่งเขาทุกวันเลย
ค่ะ ความคืบหน้าของหน้างาน
อ๋อ แล้วไอ้ท่อนี้มันจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวค่อย น่าจะ
เอาลงตรงไหนอะท่อน้ำ
หรือจะเอาวางไว้บนหลังคา
มันต้องให้น้ำหยดไง
มันจะมี ระเบียงตรงนี้แล้วก็ เดินบนระเบียงไปออก
เออไว้บนหลังคา
ครับ ตัวนี้จะเป็นเทกันศาสตร์
อ่า
ด้าน
เอาไว้ตรงกันศาสตร์มัน ท่อไอ้น้ำเอง
กันศาสตร์แล้วเอาลงเขา
ไงก็เชื่อใจช่างหมอนนะช่างหมอนทำสวยอยู่แล้วไปกันคิดว่าไปประมาณกี่วันเนี่ยหรือกำหนดไม่ได้เลย
เราดูแต่ช่างหมอนนี่แต่เช็คธุระคนทางธกสจะไปเช็ค
อ๋อ
อยู่นานไม่ได้
เออไงก็รีบมาทำให้มันเสร็จๆเพราะไอ้คนก็จะได้กลับบ้านกลับเมืองมั่ง เงินร่อยหรอ ต้องไปหาทำงานบ้าง ช่างกลับกันหลายวันปีใหม่ ก็คิดถึงแล้วเด้ออังกฤษเนี่ยเด้อเนี่ย ก็ทำประตูนี่ทะลุออกมาห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง สำหรับห้องลุงโลเนี่ย โอ้คิดว่าอันนี้มันเสียละ
ไม่ยังอยู่ครับ
ยังใช้ได้อยู่
ครับ
ชอบใจหลุมนี้จังเลยเนี่ย ห้องครัว ครัวก็คงจะเป็นครัวยาวๆอย่างนั้นครัวป้าอ้อม ครัวไม่ใหญ่มาก บ้านหลังนี้ก็ซื้อมา15 ปีแล้ว อัปเดตนะคะอัปเดตยังอยู่อีกนาน ข้างบ้านนี่ปลูกมะกอลูกใหญ่จังเจ้าของบ้านไปไหน พูดถึงว่าเสาเอาไว้นานๆมันก็ดูมันก็แข็งแรงดี พอดีฝาจะมาใช้ได้เลย
บ่มน้ำยาไว้นะ
มานี่คือช่างหลังคามาลงเลยเหรอหรือว่าต้องทำโครงให้เขาก่อนหรือไม่ต้องทำ
ครับ
ไม่ต้องทำโครงเหล็กใช่ป่ะช่างหลังคามาลงเลย
โครงเหล็กก่อนครับ
หรือว่าต้องทำโครงเหล็กก่อน
ครับรู้ว่า ถ้าโครงเหล็กยังไม่พร้อม ผมก็ว่าจะก่อไปก่อน ก่อก่อนโครงเหล็กครับ ก่อเสร็จ แล้วโครงเหล็กเข้ามา
ทำฝั่งนี้เสร็จค่อยไปทำห้องนู้นใช่ไหม
ครับ
ห้องนู้นมันต้องไปรื้อกำแพงออกสองข้าง อัดปูนเข้าข้างใน ยังไงช่างหมอนอยู่ให้เสร็จเด้อเพราะว่า
เลือกแหละอยู่จนกว่า
เสร็จให้มันสวยอ่ะ
เก็บเศษ
เพราะว่าห้องนี้ก็อยากปูพื้นใหม่อ่ะ
พื้นเก่าทุกวันนี้ผมอยากให้เอาลามิเนต มัน ถ้าเอากระเบื้องแล้วมัน งานมัน
เหรอ จะปูพื้นใหม่เอาไอ้พวกไอ้นั่นออกไอ้ เชลฟน่ะ ให้ ช่างหมอนก่อให้อีกเชลหนึ่ง แล้วก็จะปูไอ้กระเบื้องไอ้ตรงห้องทีวีอ่ะ ไอ้ตรงผนังน่ะใส่กระเบื้อง ใส่ไอ้กระเบื้องโชว์ กระเบื้องแผ่นยาวๆมันเห็นเขา เนี่ยนะก็เป็นงาน ก่อสร้างป้าอ้อมปีใหม่นะทุกคนสวัสดีปีใหม่นะลุงโลก็ยัง อยู่อย่างมีความสุข นี่นะ เพราะทุกวันนี้มันก็เป็นห้องแค่นี้เอง แล้วทั้งห้องนอนสามห้องนอน ตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นที่ไว้รองเท้า ก็ต่อออกมาอีกห้องหนึ่งห้องครัวแล้วก็ห้องทำงาน แล้วแค่นี้นะคะ กับป้าอ้อมนะคะ
อ้อมอันนี้ป้าอ้อมเอาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเอาไปเลย
เอาถ้าไม่เอา
เอาไปจะเอาไหนเอาไปเลย
เอาบ้านไปด้วย